ครับ สวัสดีครับท่านผู้ปกครองครับ วันนี้นะครับก็จะมีผลงาน ของน้อง สารศักดิ์ปะปางอีกแล้วนะครับ ที่เขา ไปสอบเข้า บุคคลภายนอก สายงานพาณิชย์ ของ ทหารอากาศนะครับ โดยใช้วุฒิปวช สายงานพาณิชย์ก็คือ เลขานุการกับ คอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับชื่อนายสารัตน์แสงคำปังชื่อเล่นชื่อต้นครับอายุ23ปีครับ
ครับ น้องต้นไปสอบวันอาทิตย์ที่6เมษาที่ผ่านมาใช่ไหมฮะก่อนสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ครับก็ เป็นเขาจะทหารอากาศนี่เขาคัดเลือกบุคคลภายนอกใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นการคัดเลือกบุคคลภายนอกเข้ามารับราชการทหารนะครับในชั้นประทวนของต้นจะอยู่ในชั้นประทวนปีนี้รับประมาณ500กว่าอัตราครับมีทั้งสัญญาบัตรด้วยแล้วก็มีชั้นประทวนแต่ของต้นเนี่ยสมัครในชั้นประทวนครับเพราะว่าวุฒิเนี่ยตรงกับสายงานครับ
ครับ ครับ อ๋อก็คือต้องวุฒิเราต้องตรงกับสายงานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับวุฒิต้องตรงกับสายงานครับ
ครับแล้ว คนสมัครสอบเยอะไหมฮะรอบนี้
ก็หลักหมื่นขึ้นเหมือนกันครับ
อ๋อเป็นหมื่นเหมือนกันเอาแค่
ใช่ครับก็คือ เอาแค่500กว่าอัตราครับที่เขาได้ระบุเอาไว้เลยครับ
500 โอ้โห แสดงว่าเราก็ ชนะคนหมื่นกว่าคน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นะยินดีด้วยนะฮะรอบที่แล้วก็ติดในสิบไปแล้ว
ครับ
นะครับทีนี้ติดทั้งในสิบทหารบกติดทั้งจ่าอากาศบุคคลภายนอกเนี่ย
ครับ
คิดว่า จะเลือกไปทางไหน
ก็คิดว่าน่าจะเอาเป็นทหารบกอะครับเพราะว่าเคยเป็นทหารเกณฑ์มาก่อนเป็นทหารเกณฑ์ทหารบก
อ๋อในสิบทหารบก ครับ อ๋อเคยรับราชการทหารมาก่อน
ครับ ครับก็เลยเอาทหารบกครับ
อ๋อ อ๋อครับดีฮะแล้วการฝึกนี่ก็คือฝึกหลักสูตรนี่ต้องไปฝึกที่ค่ายธนรัตน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไปฝึกค่ายธนรัตน์ครับก็คือ
หลักสูตรกี่ปีนะฮะ
1ปีครับ
1 ปีอ๋อครับก็คือจบมาก็บรรจุข้าราชการ
ครับ ใช่ครับ
หรือว่าบรรจุตั้งแต่เป็นนักเรียนนายสิบแล้ว
ก็คือว่าเรียนจบปุ๊บก็คือบรรจุเข้าราชการครับก็คือว่า เขาจะให้เราไปอยู่ตามภูมิลำเนาที่เราเกิดอะครับอย่างบางคนอย่างผมเนี่ย
อ๋อ
ภูมิลำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยเป็นอยู่ในกรุงเทพ
กรุงเทพครับ
ก็จะอยู่ในกรุงเทพอย่างบางคนอยู่จังหวัดนครราชสีมาก็จะไปอยู่จังหวัดนครราชสีมาครับ
อ๋ออยู่ในเขตกรุงเทพ อ๋อครับครับ
ครับ
แล้วที่น้องต้นเคยบอกในวิดีโอชุดที่แล้วเนี่ยที่เอาหนังสือคุณครูไปอ่านเนี่ย
ครับ
คือเอาไปอ่านอย่างจริงจังใช่ไหมฮะไม่ใช่เอาไปอ่านแต่ว่าเราไม่ได้คิดตามหรือยังไงก็คือเราอ่านแบบ ยังไงถึงจะทำข้อสอบได้ฮะช่วยบอกน้องหน่อย
ครับก็คือว่า คือเหมือนกับว่าเราอย่าเครียดอะครับอันนี้คือเคล็ดลับก็คือว่าเราพยายามอย่าเครียดอย่ากดดันอย่าคาดหวังสูงคาดหวังได้แต่อย่าคาดหวังสูงมาก
อ๋อ อ๋อไม่เครียด อ๋อครับ
ไม่งั้นตัวเราจะเครียดแล้วเราจะไม่มีสมาธิอ่านนะครับ
เราจะลนใช่ไหมอ๋อก็คือว่าอ่านชิวๆคือ
ใช่ครับ แล้วก็ ใช่ครับ
ให้มันเนื้อหาวิชามันเข้าสมอง
ใช่ครับ
แล้วเวลาเจอข้อสอบเราก็นึกอ๋อสมมุติเขาถามหลักอันนี้เราก็ดึงมาตอบได้
ใช่ครับเหมือนอย่างที่อาจารย์โอ๊คได้สอนนะครับก็คือ
อ๋อ ครับ
อาจารย์โอ๊คก็จะให้ก็คือเหมือนมีการทวนข้อสอบ
ครับอืม
ก็คือของปี54 55อย่างเงี้ยครับเอามาทวนเอามาอ่านเราจะได้เข้าใจ
อ๋อก็คือ อ๋อก็คือข้อสอบที่ครูให้ทำข้อไหนทำไม่ได้เราก็ไปอ่านทวนใหม่แล้วก็คิดว่าเอ๊ะมันไม่ได้เพราะอะไร
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็เปิดหนังสือดู หา
ใช่ครับ
หาว่าไม่ได้เพราะอะไร
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือการเคล็ดลับที่จะสอบติดคือก็ถือว่าน้องต้นเนี่ยสอบได้ทั้งสองเหล่าเลยทั้งทหารบกทั้งทหารอากาศ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับ
ก็คือว่าเอาง่ายๆเลยดีกว่าอาจารย์โอ๊คเนี่ยมีเคล็ดลับในการสอน
ครับ
ที่ค่อนข้างดีอะครับก็เลย
ครับ
ทำให้เราเนี่ยเหมือนมีพื้นฐานในการที่จะไปสอบและทำให้มันดีเราได้มีแนวคิดนะครับก็คือเราก็จะต้องมาเรียนกับอาจารย์โอ๊คเนี่ยเพื่อที่จะได้พื้นฐานแล้วก็ได้แนวคิดในการไปสอบ
ครับ ครับ
อย่างนั้นมากกว่าครับ
อืม ครับครับแล้วเรื่องพละนี่คือเราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาใช่ไหมเรื่องพละศึกษา
อันนี้คือแน่นอนครับ คือต้องเตรียมพร้อมระหว่างที่เราติวด้วยทางวิชาการแล้วก็ทางพละเนี่ยเราก็ต้องเตรียมพร้อมไปด้วย
เตรียม ครับ ครับ
เพราะอย่างของทหารอากาศเนี่ยครับคือเขาประกาศผลเนี่ยคือตั้งแต่วันที่17เมษาถึงวันที่21
ครับ
เมื่อเราไปรายงานตัวแล้วเนี่ยฮะแล้วเขาก็จะให้ระเบียบการเรามาพอเขาให้ระเบียบการเรามาเสร็จเนี่ย วันที่อย่างสมมุติว่าวันอย่างบางคนเนี่ยได้คิวไป test ร่างกายวันที่22เลยอย่างเงี้ย
อ๋อคือไม่มีเวลาเตรียมตัวเลย
ไม่มีเวลาเลย ใช่ครับมันจะต่างจากทหารบก
อ๋อ
อย่างทหารบกเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวสักหนึ่งอาทิตย์กว่าๆเลยด้วยซ้ำแต่ของทหารอากาศเนี่ยคือ
หนึ่งอาทิตย์ อ๋อครับ ปุ๊บปั๊บเลย
ปุ๊บปั๊บเลยแต่ว่าอันนี้ในส่วนของเข้าสายงานนะครับไม่ได้เป็นนักเรียนจ่า
อืม อ๋อก็คือสายงานโดยตรงเลยอ๋อ
ครับ ก็คือว่าไม่มีเวลาให้
ให้เคสร่างให้ไปเตรียมตัวฟิตร่างกายแต่เราก็ต้องฟิตไว้ทุกวันอยู่แล้ววิดพื้นซิทอัพ
ใช่ ใช่อัน ใช่ครับต้อง
ดึงข้อครับครับ
คือ เคล็ดลับที่สำคัญคือบริหารทั้งสองอย่างให้พร้อมกันอะ
ครับโอเคครับงั้นขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ